ใส่3 ตันครึ่งครับ แถมแถมแถมรถดำครับรถดำ ลองให้ลูกค้าใส่น้ำหนักดูแล้วก็ลองไปวิ่งดูครับว่า3 ตันครึ่งอัตรารถจะเป็นยังไงครับคันนี้แหนบ10 ล้อนะครับ มาแล้วมาแล้ว ลูกค้าก็ลองใส่น้ำหนักแล้วก็ลองเอาออกไปขับวิ่งดูเนาะว่าอัตรารถมันเป็นยังไงนะครับแหนบ10 ล้อมันก็จะดึงดังหน่อยนะครับนะฮะเราต้องใส่โช้คแข็งนิดนึงนะครับ feel ของแหนบ10 ล้อค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ เขาเวลาเขาโยนเขาจะโยนดึงดังหน่อยดึงดังก็คือเด้งแรงนิดนึงนะฮะเราต้องใส่โช้คแข็งนิดนึงคันนี้เขาต้องการไม่ให้เต้าแหนบต่ำครับ แล้วก็ไม่ต้องการให้แหนบต่ำนะฮะก็จะประมาณนี้3 ตันครึ่งแหนบก็ NN นะฮะ ถ้าจะ4 ตันก็3 แผ่นก็น่าจะพอไหวนะครับ มันก็จะดึงๆหน่อย <laughs> ประมาณนี้นะครับ แก้ปัญหาเรื่องแหนบต่ำได้หรือว่าเต้าแหนบต่ำได้นะครับ เราไม่อยากให้เต้าแหนบต่ำก็ใช้แหนบแค่2 แผ่นพอนะฮะก็3 ตันครึ่งก็แบกได้ครับนะฮะ พอทดสอบน้ำหนักที่3 ตันครึ่งครับแบกได้นะครับนะฮะคันนี้3 ตันครึ่งก็พอไหวนะครับ โอเคฮะก็แหนบก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะฮะ นี่ครับก็ฝ่ามือลอดได้สบายนะครับไม่ต่ำจนเกินไป
ถ้าเราใส่แหนบบางเราจะต้องใส่มากชิ้นนะครับ เพื่อให้รับน้ำหนัก 3 ตันกว่าได้ แหนบที่บางแล้วก็ใส่มากชิ้นนั้นก็จะทำให้เต้าแหนบต่ำนะครับ
เราทำรถแล้วเราก็ให้ลูกค้าลองขับดูนะครับลองใส่น้ำหนักแล้วก็ลองขับดูได้นะครับ อัตรารถก็ลูกค้าบอกว่าใช้ได้นะครับก็ไม่ถึงขนาดว่าแข็งเลยนะฮะไม่ถึงขนาดว่า โยนเยอะแยะมากมายนะครับแหนบ10 ล้อนะครับ จัดให้ครับ3 ตันครึ่งก็พอแบกไหว แล้วก็แหนบไม่ต่ำหัวแหนบไม่ต่ำจนเกินไปก็ใช้ได้ครับ นี้เราก็ปรับแต่งรถดัมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาจะรีวิวช่วงล่างให้ดูนะครับคันนี้ใส่แหนบ10 ล้อนะครับนะฮะแล้วก็สามารถแบกน้ำหนักได้ที่3 ตันครึ่งครับสบายๆนะครับเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับนะฮะเหลือช่วงเด้งนั่งเพลานิดหน่อยเพราะว่าการใส่เพลาลอยแล้วเนี่ยนะฮะถ้าแหนบชุดบนเขาล้าหรือว่าอ่อนลงมาเยอะเนี่ยนะครับจุดรับน้ำหนักเขาจะเหลือน้อยคันนี้3 ตันครึ่งลูกยางเกือบนั่งเพลานะครับถ้าจะให้ดีนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนตรงเตงเป็น8 นิ้วนะครับช่วงเด้งก็จะได้มาอีก1 นิ้วนะครับแต่ว่าถ้าระดับนี้นะฮะลูกค้าก็ไม่ได้วิ่งไกลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาต้องการให้ เต้าแหนบไม่ต่ำนะครับนี่ฮะเต้าแหนบไม่ต่ำโอเคเห็นไหมฮะ โอ้ สูงนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบกน้ำหนักได้ที่3 ตันครึ่งครับให้ดูครับสวยๆนะฮะนี่ มีแป้นรองแหนบมีเหล็กรัดแหนบทำให้สวยๆ ล็อกแหนบ10ล้อได้นี่ทำให้สวยๆนะครับด้านหลังก็เหลือช่วงเด้งนะฮะด้านหน้าก็จะเหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับนี่ฮะนี่ตอนนี้รถจอดเอียงนะช่วงเด้งก็จะเหลือนิดหน่อยนะครับด้านหน้าเราก็จะเจาะใส่ลูกยางให้นะครับไม่ให้แหนบตีกันเสียงดังนะฮะป้องกันไม่ให้แหนบตีกันเสียงดังจุดประสงค์หลักๆคือเขาต้องการให้แหนบไม่ต่ำเพราะว่ารถดำเนี่ยนะครับแหนบต่ำไม่ได้นะครับหรือว่าเขาต้องการ ใช้รถโดยที่ไม่อยากให้แหนบต่ำเพราะว่าถ้ารถแหนบหน้าต่ำปุ๊บเนี่ยมันจะไปจิ้มดินพอรถเขาจะไปเข้าสวนเข้าไร่เวลาส่งพัสดุเนี่ยนะครับเขาไม่อยากจะให้แหนบมันต่ำจนเกินไปเห็นไหมครับ แน่ใส่ลูกยางรองแหนบได้ด้วยนะครับเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับไม่ถึงขนาดว่านั่งเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ด้านหน้าด้านหลัง นี่ครับด้านหลังก็ยังเหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับไม่ถึงขนาดวันนั่งเลย โอเคครับนี่ แจ๋วครับคันนี้สุดยอด โอเคเดินทางปลอดภัยนะครับ